ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 443 ตายได้ยังไงคะ แล้วท่านนายพลรู้ไหมคะ เป็นคดีฆาตกรรม ท่านนายพลรู้ ฉันกับซูเฟย ไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ฉันแค่รู้สึกแย่ เพราะมู่ซื่อ ฉันไม่เคยรักเขา หรือมีความรู้สึกดีกับเขามาก่อนเลยสักนิด เถ้าแก่เช็คบิล แต่ฉันยังจำได้ดีมีครั้งหนึ่งที่เราทะเลาะกันมาก เขาเดินออกไปด้วยความโกรธ แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะจ่ายค่าอาหารให้กับฉัน ฉันไม่ได้รู้จักมู่ซื่อดีขนาดนั้น แต่เขาเป็นทหารสำหรับเขาแล้ว การตายในสงครามคือการตายที่มีเกียรติมากที่สุด ตอนที่คับข้องใจแบบนี้ก็ถูกฆ่าตาย แถมยังจัดฉากให้เหมือนฆ่าตัวตายอีก คุณหญิงอย่าเศร้าไปเลยนะคะ คนที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แต่ว่านะคะคุณผู้หญิง คุณเพิ่งแต่งงานกับท่านนายพล อดีตสามีของคุณถึงแก่กรรมแบบนี้ คนที่รู้ตัวจริงของคุณจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คุณเหรอคะ แน่นอนค่ะ คุณนายสือยังมีชีวิต รู้อยู่และรู้ความสัมพันธ์ของฉันกับมู่ซื่อและสิงไพ่สือ ถ้าหล่อนคิดว่ามู่ซื่อทำเรื่องแบบนี้ เพราะฉันแต่งงานใหม่ ท่าทางที่โกรธเคืองขนาดนั้นของเธอ จะต้องโทษว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉันแน่ เดี๋ยวนะ ฆาตกรคงจะไม่เล่นงานฉันหรอกใช่ไหม แต่ใครกันที่มีความสามารถแบบนี้ ใครกันที่ฆ่าคนภายใต้ความคุ้มครองของทหาร ยามจำนวนมากของสิงไพ่สือได้ นอกซะจากว่าซูเฟยกับมู่ซื่อจะฆ่าตัวตายจริงๆ เดี๋ยวนะซูเฟยอยากจะเล่นงานฉันนี่นา หรือว่าเธอจะฆ่าตัวตายจริงๆ ส่วนมู่ซื่อพอถูกเธอฆ่าแล้ว ก็ทำให้เหมือนกับว่า เขาฆ่าตัวตาย โรงพยาบาล ห้องของท่านกองพล สิงไพ่สือกำลังสืบหาฆาตกร ท่านกองพลก็เข้าโรงพยาบาล เพราะความทุกข์ทรมานใจ ฉันต้องควบคุมสถานการณ์ จะให้ท่านกองพล อยู่โดยไม่มีใครดูแลไม่ได้ คุณพ่อ จิงโจ มาหาฉันสินะ อย่างกับว่าคุณพ่อแก่ขึ้น10 ปีภายในชั่วข้ามคืน ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ฉันกับสิงเพ่ยสืออยู่ด้วยกันเดิมทีก็ไม่ได้อยู่บ้านตระกูลสืออยู่แล้ว ตอนนี้มู่ซื่อก็มาตายอย่างไม่รู้ความเป็นมาอีก ไม่ควรมาเห็นพ่อในสภาพแย่แบบนี้เลยจริงๆ ไม่ต้องเศร้าไปนะ ไม่มีใครควรเศร้าใจทั้งนั้นล่ะ คนเราจะช้าก็เร็วก็ต้องตายอยู่ดี ถ้าไม่ใช่เพราะฉันกับสิงเพ่ยสือแต่งงานกัน พวกคนตระกูลสือก็คงไม่ต้องร่วมงานเลี้ยงที่นี่ มู่ซื่อกับซูเฟยก็คงไม่ตาย ฉันไม่มีหน้าที่จะไปสู้กับคุณพ่อเลยจริงๆ จิงโจ ฉันเห็นเธอก็อดคิดถึงมู่ซื่อไม่ได้ ตอนนี้พ่อไม่อยากเจอเธอจริงๆอะนะ กลับไปก่อนเถอะนะ ท่านกองพล ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอตัวนะคะ บ้านหลังใหม่ คราวนี้คุณพ่ออาจจะยอมรับฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว โก้ชิงจอ เธอมันคนชั้นต่ำ เอาชีวิตลูกชายฉันคืนมานะ คุณนายครับสงบสติอารมณ์หน่อยสิครับ ไม่ได้ จะทำร้ายแม่ของมู่ซื่อไม่ได้ กูชิงจอ เธอพูดออกมาสิ เธอทำให้ลูกชายฉันต้องตายใช่ไหม ฉันจะฆ่าเธอ <coughs>
ตอนนี้คุณหญิงก็มาหาชิงโจวด้วยเรื่องของมู่ซื่อที่ตายไปนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามนะว่า คุณหญิงจะทำอะไรกับชิงโจวและชิงโจวจะรับมือกับคุณหญิงยังไงนะคะ